สวัสดีค่ะ วันนี้พี่ก็อาจจะไม่ได้ออกหน้ากล้องนะคะ แต่อัดคลิปเสียงแทนนะคะ วันที่2นะคะ สั่งจิตพิชิตความมั่งคั่งนะคะ ในการใช้กฎแรงดึงดูดกฎจักรวาลนะคะ อย่างแต่ก่อนอะ เราก็ไม่รู้ว่าการที่เราขอพรองค์พ่อเนี่ยนะก็เป็นกฎแรงดึงดูดกฎจักรวาลเหมือนกันนะคะ คือการที่เราแบบมีความสุขคิดบวกแล้วก็ลงมือทำ แล้วเราก็รู้สึกว่าเราได้ในสิ่งที่เราขอพรแล้วอ่ะ แล้วก็ลงมือทำผลสุดท้าย ผลลัพธ์นั้นอ่ะ มันก็เกิดขึ้นจริงค่ะ ในทุกวันนี้พี่เรียนรู้มากขึ้นเพราะเราอยากรู้ว่าเฮ้ย มันทำยังไงถึงจะแก้ วิธียกตัวอย่างเช่นเขาเรียกว่ามาในหัวของเราค่ะ ที่แบบ ให้ลบล้างกรรมเก่าที่เราเคยทำมา แล้วสร้างกรรมดีให้เรามีแต่เรื่องราวดีๆมันเกิดขึ้นในชีวิตของเราอ่ะ ได้อย่างไรเนาะทุกคน ทั้งนี้ทั้งนั้นพี่นิดลองมาสรุปชีวิตตัวเองแล้วอ่ะ กับตอนที่มันเคยรุ่งเรืองกับตอนที่มันไม่รุ่งเรืองอ่ะ มันเพราะอะไร คือหัวใจเราล้วนๆกับความคิดเราล้วนๆอ่ะ ที่มันทำให้ชีวิตของคนเราเนี่ยไม่ไปถึงไหน อ่ะ วันนี้คือการสั่งจิตตัวอย่างเช่นวันนี้คุณสวดคำว่าโอมศรีคเนสายะ
แล้วก็ขอพรท่านว่าเราอยากเป็นแบบไหนให้เราพูดจากหัวใจสาธุสาธุเขาจากหัวใจวันแรกคือการขอโทษแล้วก็ขอบคุณ
ชี้ไปที่สมองของเราบอกตัวเองว่าอยากเป็นแบบไหนใช่ไหม มือของฉันจับอะไร ก็ได้แต่เงินได้แต่ทอง
ถ้าเราขอโทษ
ให้เราพูดให้ชัดเจน
ไม่จากใจมันก็จะไม่ใจออกไปบวกไม่ขาดได้สำนึกลูกด้วยเธอว่าเราก็บวกไม่ขาดนะคะให้ลูกมีแต่ความอุดมสมบูรณ์ขอบคุณค่ะ
ให้มันเข้าสมองของเรา จากอย่าให้เรารู้สึกเลยว่าเจ้ามารดำมาขัดขวางความสำเร็จของเราเด็ดขาดค่ะเราจงล้างสมองของเราอยู่ตลอด
ขอบคุณตัวเองนะคะ
นะคะทุกคนมียกตัวอย่างเช่นฉันสวยและรวยมาก
แล้วก็ทรัพย์สมบัติมากการโปรแกรมติดต่อมา
ยกตัวอย่างเช่นวันนี้
ไม่มีอะไรที่อยากมีเงินมีทองคุณก็รู้สึกว่าฉันสามารถหาเงินเรื่องราวดีๆ
ขอให้ฉันทำไม่ได้ฉันทำได้ทุกสิ่งทุกอย่างบนโลกใบนี้ซื้อ
ขายอะไรก็ขายได้ขายอะไรก็ขายดี
มีเงินซื้อทองได้เยอะแข็งแรงฉันสามารถมีทุนลงทุนเยอะๆได้
หรือว่าคุณสามารถมีทองได้หรือคุณอยากมีสต็อกของแบบนี้คุณก็รู้สึกว่าสักวันหนึ่งคุณจะมีสต็อกของแบบนี้
ให้เรารู้สึกว่าพ่อองค์พ่อพระพิฆเนศหรือสิ่งศักดิ์สิทธิ์เนี่ยจิตใต้สำนึกจักรวาลเหมือนที่เราเรียนรู้กับครูบาอาจารย์เนี่ย
หรือแม้กระทั่งคุณจะแพ็คของส่งของแบบนี้คุณต้องรู้สึกเลยก่อนแล้วก็ขอบคุณบอกรักเขาไว้ล่วงหน้าสอนว่า
ทั้งๆที่เราเพิ่งเริ่มต้นที่เราจะขอพรใช้ความเชื่อมั่นในตัวเองนะหรือพระเจ้าอธิษฐานจิตก็อิ่มเต็มแล้วว่าชี้ไปที่สมองของตัวเองกับ
ไม่ต้องสงสัยทางไปทางมาจักรวาลได้แต่ให้ใจของเราหรือว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์ก็ง่ายไหมให้เรา มีสต็อกเยอะแบบหัวใจตัวเองนะ
เจออะไรก็ขอบคุณวิธีนี้มันจะตัดอารมณ์ของเราอะที่เราคิดลบอะ
ที่ว่าตอนนี้เราเริ่มต้นต่อไปนี้ยังไม่มีสต็อกหรอกทุกคนเอานะเสียงมันใช่
ทำให้เราคิดบวกได้ค่ะแล้วมันก็จะดึงดูดคุณทำอะไรคุณก็จะมีความสุขก็มีแต่คนอยากจะยิ้มให้คุณไม่ต้องแปลกใจเลยค่ะทุกคน อ่ะ ต่างกับกันถ้าเราคิดลบพูดลบอ่ะรับแต่เรื่องราวลบๆอ่ะเราจะรู้สึกมองโลกในแง่ไม่ดีไปหมดเลยบางทีเราอาจจะคิดว่า ใครเกลียดเราใครดูถูกเราหรือใครนินทาเราด้วยซ้ำเพราะเราก็เป็นอ่ะแต่พอเราติดตามกับครูอย่างเงี้ยมันรู้สึกทำให้เราสบายใจขึ้นโล่งหรือบางทีสวดมนต์ก็หายจากอาการเครียดก็ทำให้เราสบายใจขึ้น
ให้เราชี้ไปที่สมองอีกอย่างหนึ่งค่ะว่าฉันมีสมองเงินล้านฉันสวยและรวยมากทำอะไรก็สำเร็จจับอะไรก็เป็นเงินเป็นทอง ให้เราพูดจากหัวใจขอบคุณบอกรักจากหัวใจแล้วก็โปรแกรมให้มันขึ้นจิตใต้สำนึก ยิ่งคิดถึงสิ่งไหนสิ่งนั้นจะเกิดขึ้นในชีวิตเรานะ ยกตัวอย่างเช่น คิดว่าเงินมันจะหมดมันก็จะหมด คิดว่าวันนี้จะมีเงินมากมายมหาศาลหลั่งไหลเข้ามาบัญชีเยอะแยะมากมาย เงินก็จะเข้ามาหาเรามากมาย คิดว่าเราจะมีเงินสต็อกของแบบเนี้ย เราก็จะมีเงินสต็อกของแบบนี้อ่ะ หรือคิดว่าแฟนน่ารักแฟนก็จะน่ารัก ลูกน่ารักก็จะน่ารัก หรือคิดว่าวันนี้แฟนนอกใจเรา เราก็โดนแฟนนอกใจ นะคะ วันนี้นะคะ พี่ได้สรุปกับชีวิตตัวเองแล้วว่า ความสุขความทุกข์มันเกิดขึ้นจากตัวเราทั้งนั้น แต่บางทีอ่ะเราอ่ะ ก็ ระงับอารมณ์ตัวเองไม่ได้ ถ้าวันนี้เรางับอารมณ์ตัวเองได้เราก็จะสำเร็จได้ เราสามารถขอพรองค์พ่อพระพิฆเนศหรือขอพรยักษ์จินนี่ของเราค่ะ เราอยากจะให้ลูกเราเป็นยังไง เราใส่โปรแกรมจิตใต้สำนึกของลูกเราบ่อยๆบ่อยๆ แล้วเด็กมันจะเป็นแบบนั้นค่ะนะ ตัวอย่างเช่น ลูกเรานอนช้าเราก็โปรแกรมจิตเขาก่อนเวลานอนค่ะ บอกเขาแล้วอวยพรให้เขาหลับไปไวเขาก็จะหลับไปไวค่ะหรือเราพูดให้เขาไปในทางใหม่อ่ะตัวอย่างเช่นเหมือนเนี้ยลูกเรามาเล่นโทรศัพท์บ่อยเราก็หาวิธีทางทำยังไงก็ได้ ให้ลูกเราออกจากโทรศัพท์ หรือตัวเราเองเหมือนกัน ถ้าเราเครียดเราก็ต้องออกจากความเครียดให้ เราอย่าทำร้ายตัวเองด้วยกันนะคะ ด่าว่าตัวเองนะ เมื่อเราทำผิด เราจงให้อภัยตัวเอง ให้อภัยผู้อื่น แล้วก็ใส่โปรแกรมจิตดีๆ ว่าเอ้ยฉันยิ้มเก่ง ฉันร่าเริง ฉันเบิกบาน ฉันสวยและรวยมาก ทำอะไรก็สำเร็จ จับอะไรมาขายก็ขายดีขายปัง ฉันมั่นใจในตัวเองมากอ่ะให้เราใส่โปรแกรมแบบนี้ให้กับตัวเอง ฉันมี สามารถหาเงินซื้อเงินซื้อทองได้ สามารถมีเงินส่งพ่อส่งแม่ได้ ทั้งๆที่เราอยู่ห้องเช่า เราก็สามารถหาเงินมากมายมหาศาลได้ ให้เราคิดแบบนี้ดีกว่าไหมนะ ดีกว่าเราคิดว่าเฮ้ยคนอย่างเรามันจะไปทำอะไรได้ ไม่เอาค่ะนะ ให้มองตัวเองใหม่ โปรแกรมจิตใหม่ วันนี้คุณจะเป็นวันที่โคตรโชคดีที่ได้เจอหลักกันนะคะ แล้วก็จะเป็นคนหนึ่งที่ได้เรียนรู้นี้แล้วจะทำให้คุณมีความสุข อ่ะ สิ่งสำคัญที่ได้จากการติดตามพี่นะคะ คุณจะมีความสุขมากขึ้นนะ อธิษฐานจิตขอให้เราบุญเสมอกันเราจะได้ พี่นิดนะคะ ก็สรุปที่ต้องการนะคะ มีคนที่แนวคิดเดียวกันนะคะ มาขายกันแดดด้วยกันค่ะ แล้วนายภายภาคหน้าพี่อาจจะไปขายสินค้านะคะ แบรนด์แม่ครูสิตา ด้วยความที่ เราก็เรียนรู้ฟรีกับครู เราก็เลยอยากจะไปทำกับครูให้สำเร็จสักทีอะไรแบบนี้ค่ะ พี่นิดนะคะ ก็กินหลายอย่างยกตัวอย่างเช่นเราก็มีความรู้สึกว่าเราอ่ะอยากจะขายจี้องค์พ่อให้สำเร็จ ขายเจลลี่ขายกันแดดเหมือนขายทุกอย่างที่เราอยากกินอยากใช้อ่ะ ที่เราใช้กินใช้เองแล้วก็ลงมือขายเราก็อยากจะไม่ได้อยากจะเป็นระดับถึงแบบ เจ้าของแบรนด์แล้วนะคะ เราก็อยากจะเป็นเหมือนแม่ค้าออนไลน์ที่สามารถขายของดีขายของปังรับตัวแทนแล้วก็มีรายได้เยอะขึ้นอะไรเงี้ย พอถึงวันนั้นเราทำได้จุดนี้เราค่อยแบบกระโดดเอาตัวเราเข้าไปถึงจุด เป็นเจ้าของแบรนด์ก็ได้อะไรแบบเนี้ยนะคะ วันนี้ถ้าคุณเป็นคนหนึ่งที่ มองหาช่องทางหาเงินนะคะ เลยก็แนะนำเลยค่ะนะ ใช้กันแดดแค่นะคะ1กระปุก ใช้ดีเห็นผลก็ มา เป็นตัวแทนจำหน่ายด้วยกันเนาะทุกคน ลงทุนนะคะ ขั้นต่ำ5กระปุกนะคะ 1,000 บาท 10 กระปุกก็ 1,800 แบบว่า มันก็ได้กำไรเยอะเหมือนกันนะ วันนี้สำคัญเลยอย่ามองที่กำไรในการขายของให้มองที่ว่าวันนี้เราดูแลผิวของเราแล้วอ่ะ มันจะทำให้ผิวของเราอ่ะสุขภาพดีอ่ะ แล้วมันทำให้เรามีรายได้มากขึ้น คิดแบบนี้ดีกว่า ตัวพี่เองเนี่ยความรู้เนี้ยนะคะ คือความรู้ที่ครูสามารถจับรายได้1 ล้านบาทภายใน1เดือนจากการทำธุรกิจออนไลน์เนาะ สร้างแบรนด์นะคะทุกตัวตน ทุกคนวันนี้ อย่างพี่นิดนะก็ขายกันแดดค่ะไม่4วันอ่ะขายได้แล้วประมาณทั้งหมดวันนี้ก็เป็น3กระปุก ตั้งแต่เกิดมานะบอกเลยว่าเฮ้ยถ้าสมมติว่าพี่นิดติดตามครูอ่ะมันมีความสุขมากๆแล้วต่างกับการที่เราบางทีอ่ะเราไม่ ทั้งเราทำแต่งานเราไม่ปล่อยวางอ่ะทุกคน มันอาจจะทำให้เรานะเครียดได้แต่ถ้าวันนี้เราทำงานแล้วปล่อยวาง เราทำให้ตัวเองมีความสุขในการลงมือทำนะคะวันนี้ได้เท่านี้วันนี้ไม่ได้ก็ไม่เป็นไรไม่ได้ซีเรียสอะไรแบบเนี้ย แต่เราอย่าหยุดทำนะคะเราจงอย่าทิ้งเป้าหมายที่เราตั้งไว้ว่าเราต้องการหาเงินให้ได้วันละเท่านี้อ่ะ เราก็อย่าหยุดทำทำจนกว่ามันจะได้โดยที่เราไม่แบบว่าไม่โทษอะไรทั้งนั้นนะคะ โทษตัวเองนะคะแล้วก็ไม่ต้องโทษถึงระดับทำร้ายตัวเองโทษแค่ว่ารู้ว่าเราผิดเราก็ยอมรับผิดเราก็จะตั้งใจทำแล้วทีเนี้ย นะการที่เราขยันหาเงินน่ะ มันทำให้เรามีชีวิตดีเราก็ต้องขยันค่ะ คือสรุปว่าวันนี้เราจะขอพรยักษ์จินนี่หรือว่า ขอพรองค์พ่อพระพิฆเนศนะคะ ขอพรแล้วก็ให้เราลงมือทำมันถึงจะได้ผลลัพธ์เนาะถ้าวันนี้อยากมีเงินปลดหนี้อยากมีรายได้มากขึ้นแต่ไม่ต้องพูดถึงมันปัญหา ให้คิดพูดทำแต่สิ่งดีๆเรื่องราวดีๆจะเกิดขึ้นในชีวิตเราเองค่ะนะ เราจะมีความสุขนะ มากๆ